โอ้พ่ออยู่ไหนเนี่ยผมโทรไปตั้งหลายทีทำไมไม่รับอ่ะ
ที
อ๋อ พี่ลินเหรอครับ มีอะไรหรือเปล่า
นี่ ทีอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมก็ อยู่หน้าบ้านสิครับ พ่อไปทำงานยังไม่กลับเลยเป็นห่วงจะแย่แล้ว
ไปไหนอะ
ออฟฟิศไงครับ
ออฟฟิศอยู่ทางนี้ เบอร์ปะเนี่ย
ก็ผมหมายความว่าถ้าเกิดเราหาวิธีเขี่ยอัยการณรงค์ให้ลงจากตำแหน่งได้เนี่ย
ที่พูดอะไรอ่ะ ไอ้ตาณรงค์นั่นลาออกแล้ว แล้วก็ย้ายฝั่งไปเป็นทนายให้อาริยากรุ๊ปแล้วไง
ที
เอาเอา พี่ลิน มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ อ่า เพิ่งเลิกเรียนใช่ไหม
แล้วที่ล่ะ มานั่งทำอะไรที่นี่อ่ะ
รอพ่อครับพ่อออกไปทำงานแล้วป่านนี้ดึกมากเลยยังไม่กลับอีกผมเป็นห่วงจะ แย่แล้ว หรือพี่ลินรู้ไหมครับว่า พ่อผมอยู่ไหนอะ <laughs> ป่านนี้ยังไม่กลับอีก
เป็นเป็นอะไรหรือ
เกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ย
โอเค
แค่นี้ยังโชคร้ายไม่พอหรือไง
พี่ลิน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ